大和型3番艦の信濃と申す。はあ。ยินดีต้อนรับสู่ JikJag ผู้บัญชาการ
เมืองเจ ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ฉันมีชื่อว่าหลี่ฮ่าวหราน และฉันเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เมื่อตอนที่ฉันยังอายุ6 ขวบ พ่อแม่ของฉันตายในศึกระหว่างพวกมอนสเตอร์วิวัฒนาการกับอสูรกลายพันธุ์ นับตั้งแต่นั้นมา น้องสาวของฉันก็ถูกส่งต่อจากญาติคนหนึ่งไปยังอีกญาติคนหนึ่ง เติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่เย็นชาและโหดร้าย แต่โชคร้ายนั้นไม่เคยมาเพียงลำพัง โรคกลายพันธุ์เป็นโรคชนิดพิเศษที่เกิดจากอสูรกลายพันธุ์ บางคนไม่สามารถทนต่อพลังงานของสิ่งมีชีวิตต่างมิติได้ และร่างกายของพวกเขานั้นจะค่อยๆถูกขัดกร่อนไปทีละน้อย จนกระทั่งเป็นอัมพาตและเสียชีวิตในที่สุด ข้อมูลผู้ป่วย ชื่อหลี่ฮ่าวหราน เพศชาย อายุ 18 ปี ภูมิลำเนา เมืองเจ มณฑล HN การรักษา ที่อยู่ไม่ระบุ วันเข้ารับการรักษาไม่ระบุ วันออกจากโรงพยาบาลไม่ระบุ ผลการวินิจฉัยทางแพทย์ โรคกลายพันธุ์ คำแนะนำจากทางการแพทย์ 1. นอนเร็ว ตื่นเช้า และออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำ เพื่อปรับปรุงพฤติกรรมการใช้ชีวิตและสุขภาพ 2. รับประทานอาหารที่สมดุล 5 หมู่ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและไขมันสูง 3. รักษาทัศนคติและ mindset ที่ดี และทำสิ่งที่ควรทำและอย่าทำ แพทย์ผู้ดูแล ซุยซื่อเผิง กระบวนการการกัดกร่อนของโรคนี้แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล อาจใช้เวลาเพียง 3 หรือ 5 วัน หรืออาจจะยืดเยื้อไปจนถึง 7-8 ปีเลย แต่ก็นั่นแหละ ไม่ว่าจะเวลานานสักแค่ไหนก็ตาม ผู้ที่ติดโรคกลายพันธุ์นี่ ไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน ในเมื่อความตายกำลังใกล้เข้ามา ฉันก็หมดสิ้นทุกความหวัง แต่เพื่อน้องสาวของฉัน และเพื่อความปรารถนาของท่านแม่ของฉัน ฉันจะต้องสู้และมีชีวิตรอดให้ได้นานที่สุด ไม่กี่วันต่อมา ในเขตชานเมืองของตัวเมืองเจ ทุกคนอยู่ที่นี่กันไหม <coughs> เอาละ ฉันจะอธิบายภารกิจสำหรับการล่าในครั้งนี้ เมื่อไม่กี่วันก่อน มีรายงานมาว่าอสูรกลายพันธุ์ระดับหนึ่งจำนวนหลายสิบตัวปรากฏตัวในพื้นที่ชานเมืองนี้ และได้โจมตีผู้บริสุทธิ์ ภารกิจของเราก็คือการแทรกซึมเข้าไปในรังของพวกมัน และทำลายล้างให้หมดสิ้นสำหรับปาร์ตี้ของเรานั้น อสูรระดับหนึ่งไม่ใช่ภัยคุกคามอะไรหรอก เฉิน ชี่จิน ลมฟ้าฟาด ระดับวิวัฒนาการ เหล็กกล้าพิเศษ ถ้าพวกคุณปฏิบัติตามคำสั่งของฉันอย่างเคร่งครัดแล้วล่ะก็ ภารกิจนี้จิ๊บจอย จิ๊บจอย ชิวชิวมีใครถามอะไรไหม ถ้าถามตูจะฟาดหน้าแม่งเลย ไม่มีใช่ไหม งั้นไปกันเลย โอ้ เราลุยกันเถอะหัวหน้ากำปั้นของฉันรอไม่ไหวแล้ว ส่วนนายหลี่ฮ่าวหราน นายน่ะคือคนเดียวของทีมที่ยังไม่วิวัฒนาการ ในฐานะผู้ขนส่งของเรา นายต้องรู้ถึงความรับผิดชอบของตัวเอง ใช่ไหม ใช่สำหรับมนุษย์ธรรมดานั้นที่ไม่ได้รับการวิวัฒนาการ มีวิธีเดียวที่พวกเขาจะเข้าร่วมทีมล่าได้ก็คือ การเป็นผู้ขนส่งหรือก็คือบีนั่นแหละ ฉันไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องต่อสู้ใดๆ ฉันทำได้เพียงแค่เดินตามทีมไป และรับผิดชอบเพียงการจัดเตรียมเสบียง หลังจากการต่อสู้นั้น ฉันจะเป็นผู้รับผิดชอบในการเก็บรวบรวมวัสดุที่มีค่าจากพวกมอนสเตอร์ ไม่ต้องห่วงหัวหน้า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของฉันซะหน่อยที่ฉันทำหน้าที่นี้ ดูเหมือนว่าการล่าในครั้งนี้จะไปได้ด้วยดี ไม่น่าจะใช้เวลานานในการเสร็จภารกิจนี้ มนุษย์ธรรมดาทั่วไปกับผู้วิวัฒนาการนี้ มันห่างไกลกันสุดขีดสุดขั้วไปเลย โคตรเหนื่อย ฮะ อสูรกลายพันธุ์ระดับ 5 งูไททัน
ฉันเคยเห็นสิ่งนี้ในโทรทัศน์มาก่อน
มันคือสัตว์อสูรกลายพันธุ์ระดับ 5 ข้อมูลของภารกิจนี้บอกว่ามีเพียงแค่อสูรระดับหนึ่งแต่นี่มันเกินขีดความสามารถของเราไปมาก ทุกคนรีบถอยมาเร็ว ถ้าพวกเราอยู่แบบนั้น พวกเราตายกันหมดแน่เอ๊ะเฮ้ ฉันเจอไอ้เจ้ายักษ์นั่น เหมือนฉันกำลังตกอยู่ความหวาดกลัวอย่างสุดขีดเลย หัวใจของฉันกำลังวายตาย โชคดีที่มีคนคนนั้นตะโกนออกมาทำให้ฉันตื่นตัวและหนีมาได้
เว้ยเอ้ยมันใหญ่จริงๆเลย
อะไรใหญ่นะ โอ้มันเร็วเกินไป เราหนีไม่พ้นแน่ เราต้องมีเหยื่อล่อ งูจะหยุดเมื่อมีอะไรกิน
ฮะ เราก็มีอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ฮะหัวหน้า ทำไมถึงทำแบบนี้
ฮะ ในปาร์ตี้ของเรานั้น แกคือคนคนเดียวเท่านั้นที่ไร้ความสามารถในการต่อสู้ แกน่ะเป็นไอ้ขยะ แกเป็นไอ้หมาโง่ ดังนั้นแกจึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเหยื่อ ฉันอ่านโปรไฟล์ของแกแล้ว แกได้รับวินิจฉัยนี่ว่าแกน่ะเป็นโรคกลายพันธุ์มาเมื่อไม่นานมานี้ ฮะ ยังไงซะ แกก็เหลือเวลาชีวิตอยู่ไม่มากนักหรอก มันก็ไม่ต่างอะไรหรอกนะ เชื่อใจไหมไอ้ขยะ ไหนๆแกก็ใกล้จะตายแล้ว แกอย่างน้อยแกก็ทำบุญก่อนตายซะบ้างนะ เผื่อได้ขึ้นสวรรค์ นี่ไงก็ทำประโยชน์ให้เรา ก็ได้บุญสักเล็กน้อยแล้วนะ <laughs> ฮะ แกน่ะต้องโทษแม่แกเองนะ ที่เกิดแกมาให้เป็นขยะขนาดนี้นะฮะ
<coughs> เวนเอ้ย นี่คือจุดจบของฉันเหรอวะ ฮ่าวหราน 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 แม่ ไม่สามารถดูแลลูกต่อไปได้อีกแล้ว ลูกต้องสัญญากับแม่นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกต้องดูแลน้องสาวของลูกให้ดี จงมีชีวิตอยู่ต่อนะ ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันควรจะตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ และทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะ บาดแผลบนร่างกายก็หายไปหมดแล้ว แล้วเสื้อผ้านี่ เป็นเพราะแสงสีแดงที่ฉันเห็นก่อนตายงั้นเหรอ ว้าว เขาเป็นผู้ชายละ นิโก้สามารถอัญเชิญผู้ชายคนหนึ่งมาได้แล้ว ใครจะไปคิดล่ะว่าม้วนคัมภีร์เก่านั่นจะใช้ได้จริงน่ะ หล่อมาก จริง หล่อสุดๆไปเลย คราวนี้เราโชคดีมาก ฉันไม่ได้เจอผู้ชายที่สมบูรณ์แบบมาขนาดนี้นานแค่ไหนกันนะ เลือดของฉันเริ่มเพล่นพล่านแล้ว ฉันตื่นเต้นสุดๆเลย และเขายังแผ่ออร่าเวทมนต์ที่ไม่น่าเชื่อมาอีกด้วย ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเสน่ห์เหลือเกิน ฉันสงสัยจังเลยว่าจะสนุกกับเขาได้แค่ไหนกันเชียว ถ้าได้เล่นกับเขา
โฮมาเล่นกับแอดสิน้องสาว
น่ะ นี่ฉันอยู่ในที่แบบไหนกันเนี่ย ทำไมที่นี่ถึงมีแต่ซัคคิวบัสล่ะ และมากขนาดนี้ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่ง พวกนางไม่เห็นเหรอว่าไอ้เจ้านี่อยู่ตรงหน้าฉันน่ะ
สถานะผู้เล่น ชื่อหลี่ฮ่าวหราน เลเวล 1 คลาส เทพอสูรโลหิต เผ่า แวมไพร์ ฉายา ไม่มี ค่าพลัง พลังชีวิต 100 พลังเวท 100 พละกำลัง 10 ความทนทาน 10 สติปัญญา 10 ความเร็ว 10 จิตวิญญาณ 10
คือว่าดิฉันแหละค่ะ ที่เป็นคนใช้วงแหวนอัญเชิญโบราณ เพื่อนำเขามาที่นี่ เหอ เมื่อมันถูกกระตุ้นขึ้น ฟ้าดินก็สั่นสะเทือน และพลังเวทมนต์อันมหาศาลก็ปะทุออกมาจากพิธีกรรมนี่ พวกเรากลัวกันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
อสูรกลายพันธุ์ระดับ 3 ซัคคิวบัส นิโก้
นิโก้ขอสาบานว่าจะจงรักภักดีอย่างแท้จริงตลอดไป และฉันจะไม่มีวันทรยศเขาเด็ดขาด
ติ้ง แจ้งเตือน host ได้รับบริวารคนแรกของ host แล้ว